ท่านผู้โดยสารโปรดทราบ ผู้โดยสารที่ยืนชิดติดขอบชานชาลาทางที่1โปรดถอยห่างจากเส้นประสีขาวครับ
ที่นี่สถานีนาสาร
ที่นี่สถานีนาสารที่นี่สถานีนาสาร ก่อนที่ท่านผู้โดยสารจะลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระนำลงจากขบวนรถถูกต้องครบถ้วนครับ ขบวนรถจอดเทียบชานชาลาทางที่1เป็นขบวนรถเร็วที่ 172 รับส่งผู้โดยสารจากสถานี
อาเชียน
สุไหงโกลกปลายทางสถานีกรุงเทพมีเกียรติให้การโดยสารเป็นที่เรียบร้อยแล้วนำสิ่งของสัมภาระขึ้นจัดหาที่นั่งบนขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยเลยครับ ขอความร่วมมือผู้โดยสารทุกท่านนะครับสวมใส่หน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าอยู่เสมอตลอดระยะเวลาการเดินทางทั้งภายในสถานีและบนขบวนรถตามมาตรการการควบคุมการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ครับ ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีนาสารไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีสุราษฎร์ธานีเป็นสถานีต่อไปครับ ขอความร่วมมือผู้โดยสารทุกท่านนะครับอย่าใช้บันไดขึ้นลงหรือข้อต่อขบวนรถเป็นที่โดยสาร และอย่าขึ้นหรือลงขณะขบวนรถเคลื่อนออกจากสถานีพลาดพลั้งตกลงมาท่านอาจได้รับอันตรายจากขบวนรถได้ครับ สถานีนาสารในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบพระคุณผู้โดยสารทุกท่านที่เลือกใช้บริการการรถไฟเป็นยานพาหนะในการเดินทาง ขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพและประสบแต่ความโชคดี หวังว่าการเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟคงได้มีโอกาสรับใช้ท่านอีกขอขอบคุณครับ
46บ้านนารับทราบ ตามบ้านนา172ออกมา46